สาวอีสานบ้านทุ่งวันนี้เนาะค่ะกับน้องวลินค่ะ มาเอาปลาขี้คราดค่ะยายบัวร้องกับมาก่อนแล้ว เดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันเนาะค่ะ ปลาขี้คราดสิได้หน่อยได้หลายซ้ำใด น้องวลินก็เดินตามหลังมา เดี๋ยวไปรุ่นค่ะไปรุ่น เพราะว่าอีกบ่เหลือจากกี้เจ้าค่ะบ่เหลือจากกี้เจ้าเพิ่นก็สิแล้วกันแล้วเรียบร้อย ไปเบิ่งผลงานของยายบัวร้องก่อน ยายบัวร้องออกมาก่อนยายบัวร้องได้เต็มถุงแล้ว ยายบัวร้องปลาเบิดบ่อยู่ในถุงน่ะ
ยังว่าตัว
ปาด
เอาก็ว่ามันหยา
ว่าแม่นหญ้าได้ปลาข้อน้อย
ว่ามันหยาได้บอก
ปาดให้น้อยๆเองได้ปลาเต็มถุง โอ้ยพุ่นน่ะเอ้ยปลาพุ่นน่ะตะฟังพุ่นน่ะ
ไหน
มันบ่อนขึ้นแล้วล่ะ
เมื่อยฉันไม่อยากเห็นอย่างแล้ว
เมื่อยแล้วเที่ยงแล้วแม่นบ่
เมื่อยละ
โอ้ยได้ปลาค่อแล้วนี่ปลาเข็งนี่ นี่จะได้ปลาเข็งนี่
เอา ลินได้ล่ะ
กำลังย่างมา
บอกมือเศร้า
โอ้ย ให้น้อยๆคือปลาหลายแท้ คุณน่ะเพิ่นเก็บเอาเก็บเอาอยู่ค่ะ เดี๋ยวเอาใส่ของก่อน ว้ามาเอาปลาให้น้อยๆปลาหลายๆ
เนี่ยตัวนี้นะ
นะ ยายบ่ร้องเอาเบิดแล้วบ่รู้พุ่นน่ะเต็มถุงอยู่ค่ะ
ให้เราได้เนี่ย
มันร้อยขึ้นน่ะ อ่ะปลาข้อน่ะมันร้อยขึ้นปลาข้อน้อยหลาย
ปลาค่อน้อยหลายติ
ให้เตะไปทั้งขาดนะเนี่ย
ปลาค่อน้อยร้อยขึ้นเพิ่นว่า นี่ ปลาเค็งปลาเค็ง ได้ปลาเค็ง
มันมีหรอไอ้นี่ก็ถูก
บางทีพลาดตันละ
ตรงกับ
มาซ่ามาซ่า นี่ปลาค่อได้ปลาค่อตัวนึงแล้วนี่ คิดว่าปลาช่อน แม่นปลาค่อน้อยนั่น มา <laughs> ปลาค่อน้อย
ให้ไหนเนี่ยไม่พูดนะ
อุ้ย อุ้ยไปซะโอ้ปลาค่อปลาค่อ
ฮะ
โอ้ยพอเพิ่นจับลงไปเพิ่นคือหมานแท้ล่ะ เพิ่นคือหมานปลาค่อแท้
มันปลาข้อแล้วเขาอ่ะ
มันเต้นออกเนาะแล้วจักบ่ถึก
อยากมาถือ
พี่พูดจักบ่ถึก
โอ้มาตะหึง
กูลันแล้วมาแล้วเด้อ
เอาทำนั่นเตีย
นี่นะผัก
โอนให้ไงเพิ่นให้ถึงอ่ะมีปลาอยู่
รอรุ่นให้พุ่นรอรุ่นให้พุ่น ได้ของยายบ่ร้องอ่ะ เบิ่ง ของยายบ่ร้องแน่ ว้าว่ามาเบิ่งของยาย
ขาประชุมอยู่
ถุงเขียวถุงนึงเนาะอยู่ในเนี่ย
โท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 ใส่เบิ่ง
อีหยังกันตัวนึงอ่ะ
ถุงเขียว
ว้าได้ฮอดปลาดุกว้า
อืม
คักหลาย
ใช่แล้วนะเอาบ่ทันนะ
เบิ่งปลาน้ำถุงปุ๋ยของเอื้อยแล้ว <laughs> มาซ่าจักหน่อย
แล้วของเพิ่นพอได้หลาย
ของไผอีก
เพิ่นขึ้นไปแล้วปลาดุก
โอ้ ไหน ป้าดปลาเข็งปลาดุก ตัวอ่อนเนาะ ไปกินให้กินข้าวบ่นะ
เอาไปทัน
<laughs> เป็นตะมันเนาะ
สองคนก็ไม่ยังเห็นยัง
ปลาค่อค่ะ
แต่รอแป๊บเดียวเขากินข้าวแล้วเขากินข้าวจอกได้เงินอยู่
โอ้มานี่ได้หลายตัวแล้วโอ้ปลาไหลอีหลีเนาะ ยามเมื่อคืนน่ะตี น้องวลินหาอยู่ให้นั่นก็ได้อยู่ค่ะได้ปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลาหยัง
เลี้ยงกลางปลาเหมือนแล้วมา
นานปลาค่อขึ้นมาแล้ววะ จ้ากวนไปกวนมาปลาค่อได้ปลาค่อค่ะ ไปตักเอาปลาค่อกัน เอาเห็นตัวแต่ว่าตักบ่ได้
ตักน้อย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่ค่ะนี่ค่ะ เอาหวาได้อยู่เตี่ย ปลาค่อน้อยค่ะ รุ่นกันไปอีกค่ะขนาดน้องวลินเอาฟังนั่นก็ยังได้อยู่ ปลาค่อค่ะที่เพิ่งคาดไปแล้วมันขึ้นตามที่หลัง เดี๋ยวสวิงซ่อนก็เด้อ นะคะลักษณะปลาค่อเนี่ย นาน ได้แล้วนี่ค่ะปลาค่อ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆก่อนนะคะ น้องวรินก็ว่าได้เรื่อยๆอยู่ เอ๊ะ
อ่ะเนี่ยปลาค่อติดหู
วน โอ้ยปลาค่ออีหลีวะแม่น เออหลายอยู่เนาะ
ก็นอกเสียมันที่เป็นลักษณะนี้นะปลา อันนั้นปลายัง ได้จากข้อละคะ
ได้หลายข้อแล้วค่ะอุ้ยปลาเข่งมั้งแม่ ปลาเข่งหรือปลาค่อ ปลาค่อโอ้ยปลาเข็ง ปลาเข็งปลาเข็ง โอ้ได้หลายแล้วเด้ว่า แม่นบ่ นั่นปลาเข็งปลาเข็ง
ที่เห็นแหงรีบๆอยู่ แต่มันก็ได้ ไปสี่หาตัว
บ่ ได้สี่ห้าตัวเบิ่งของเฮาดูว่าคุณ
จะหลายอยู่เตี้ย
ได้แล้วเนาะ
คักหลาย
ขนาดเพิ่นคาดแล้วเด้อล่ะค่ะ มาเก็บน้ำขี้คราดที่มัน ขึ้นเพิ่นว่าปลาขึ้นน้ำตามหลัง ปลาขึ้นตามหลัง ได้ว่าได้ เดี๋ยวอีกเหลืออยู่ให้สองให้ เขาค่อยมาลุ้นต่อ อันนี้ของคุณยายบัวรอง ของคุณยายบัวรองอะวางทุกคนน่ะ
ได้หลายจ้ะ
ได้หลายได้หลาย
จ้า แล้วมาก่อนเฮา
แล้วมาก่อน เดี๋ยวเขาจะกลับมาใหม่ แล้วแกงแล้ว มาหน้าหาปลาขี้ค่ะ
มาเบิ่งเสียต้มปลาพอ
พุ่นน่ะ เก็บปลาได้ก็ต้องกินต้มปลาแล้วเนาะ ได้ปลาค่อปิ้งปลาท่านได้สุกบ่หั่นน่ะ
จังว่า
ปลาสลิดบ่ทันได้สุก
สูงหรือ
ฟังทางนี้เด้
สูงโพด
โอ้โหนั่นรถอะไรพูดอ่ะ กระดาษปากกาเยอะแยะ
สุกแล้วไปเลย
โอ้
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โห อันคล้องหลวงนะแม่นเบิดตรงดิ้งเลยจ้ะ
นั่นละนะอัน ตะตูมองเขาหาปลาสองคนมื้อนั่นละมองอีลิ้นหนีน่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อจ้ะ
มันมีหลักโกโรอยู่เหรอ
ข้าวแซ่บๆข้าวเที่ยง
หลักโกโดอยู่ใต้คล้องหรอกเทิงคล้องกับดิ้งเส้นละตรงกันไปเบิดเลยเทิงคล้องใต้
อัน หลักกล้องเจ้าของเอาไป
ตั้งค่ะ
คล้อง
ได้
ได้ยินบ่
จ้า
โอ้ห้ามเอ้ย
อันที่อันเจ้าของเอายามกล้องไปท้ายละไป
อ๋อ
ห้อยไว้ละ
จ้าจ้าจ้า
ลักแดนกันน่ะ
จะว่าให้เพิ่น
หาปลารอบบ่ายค่ะน้องวลินลุยแล้วค่ะกินข้าวเสร็จสับเรียบร้อยช่วงเช้ามาบ่ทัน ไปค่ะลงลุยเอาปลาน้ำกัน น่าได้ปลาค่อแล้ววะ ตาแล้วได้ปลาค่อแล้ว ปลาค่อค่ะอีกให้หนึ่ง
ไม่แล้ว
ไม่ต้องเดิน นี่วะได้แล้วนั่น ไม่ได้ซ้ำ โอ้ยแม่นแม่นแม่น ได้ปลาค่ออีกแล้วค่ะ ค่อน้อย ปลาค่อน้อย นี่ปลาค่อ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 ตัวนึงตัวนึงตัวนึงนาน ปลาค่อน้อยวะ
จ้า นี่แอม
ปลาค่อน้อย โอ้ตรงนั้นบ้อนได้ยินเสียงบ้อนอยู่ เอาให้ได้
ก็เห็นฉันเห็นแต่น้ำ
นี่เอาไปแล้วเอาไปแล้วงุบ
คุณมีกูก็บ่
บ่ถนัด <laughs> เพิ่นเฮ็ดบ่ถนัดตา
ดึงมันมาค่อยทัดมันนะ
มันตกข้อน้อยมันต้องสนพี่มันต้องสนพี่
บ่สุนน่ะ
น้ำหน่อยๆนึงก็น่าจะเห็นนะ
บ่เห็นเลยลุง
เอ๊
โคลีหารถ
โคเลหาซะนะ ได้ปะ บ่ได้เลยบ่
น้ำเท่าไหร่นะ หมด
หม่นตุ่มเนาะ โอ้มันขึ้นไปพุ่นเลยเตี่ย
จ้า
ปลาข้อน้อย ปลาค่อน้อย
ก็น้อย จ้า
มีแต่ตัวรุ่นนี้เนาะ
จ้าปลาค่อน้อยนี่ก็รุ่นนี้นะ ปลาลูกคอกเนาะ
เครียด ตาเรางมเอาปลาแล้วสิได้บ่ โอ้ได้ไว้วะ ได้ปลาค่อน้อย สมัครอุณหารน้องวาลินเอาแล้วค่ะ รุ่นกับน้องวาลินค่ะ ตัวน้อยตัวใหญ่ค่ะโอ้นั่นได้อีกแล้วโอ้ อุ้ยอุ้ยได้บ่วะ
โอ้ย ตึกบ่ล่ะ
จักสิได้บ่ได้แล้วนะคะ กลายไปแล้วสั้น
เอาของสันกูเป้าหรือกูมั่วทั้งไหนนะ
มันมาทั้งสันบิติวะ
จากมันดีที่สมจักๆสินะ
บ่ได้เลยนะ
บ่ได้จอบจอบ
จอบจอบจอบเดี๋ยวบ่ร้องพุ่นได้อ่ะ
โอ้คนละโต
บ่ เอารุ่นโอ้ขั้นจนได้อ่ะ เดี๋ยวหาตัวนี้ลงตัวนี้
ตัวข้อกัน
เอาหา
หาแยกตัวต่อกันนะ
ตัวท่อกันละแม่นอยู่ บ่ถนัดไหมค่ะบ่ถนัด
อันนั้นแม่นมั้งค่ะ
บ่รู้อ่ะตารุ่น
ทันบุ
ทันบ่บู ตัวนี้ได้แล้วนี่ นี่ ได้ยืนบ่ โอ้ได้เว้ย ได้โอ้ยมวน
ไง
ตัวใหญ่
ขนาดว่ามันก็เตะมาก่อน
โอ้ยอุปกรณ์ทั้งสองอันเนาะทั้งซุ่มทั้งสวิงเนาะ
ทันบ่
ทันบ่ล่ะ
จังว่า ก็เห็นหรอกลุง
หมุนหมุนพุทธ
ก็บอกหอย
หาไม่สนะ โอ้นี่สัน ขึ้นเทิงเลยเตี๋ยโอ
เนี่ยค่ะ
้ ตัวใหญ่เลยแต่ตัวใหญ่บ่
นะคะ
โอ้ยตัวใหญ่อยู่นะวะ
ค่ะ
เฮ้ย น้องวาลินนะคะ
ค่ะ
หมานได้เพิ่นมันหมานอยู่
พอนิดเนี่ย
มาละ
ปลาไหลบ่ ว้าปลาไหล ปลาไหลหรือปลาคอ
ปลาคอแต่
โอ้ตัวบักใหญ่พูน่ะ ข้างบนข้างบน โอ้
หม่นดีแท้ๆ
ย
หมุน
ปีที่เป็นซุ่มค่ะ
แมนอยู่
แต่บ่รู้ว่าสิแม่นบ่แม่นซะละ
เอาลองเบิ่ง ลักษณะการมันดิ้นมันบ่อน
ก็เห็นนะเบิ่งได้ทางมันขึ้นมาค่ะ เอ๊ะแขนขาซุ่ม
<laughs> แขนขาซุ่ม
แขนใหญ่หลายขาซุ่มค่ะ
บ่มีเลยมันบ่
บ่เห็นอยู่นี่ละเยะ จักอยู่หมู่ใด เบิ่งนะทำโดดนะ
จ้าเอา ขามันโดด
อยู่นี่ละป้อมเพาะอยู่นี่ละ หลายที่ ยามมันลงโลด
โอ้โหได้ไว้ว้าได้อีกแล้วได้ อ๋อค่ะ
แม่นพระเอกแท้
ได้พุ่นนั่นเราได้แล้วพุ่นอ่ะ
เอาน้องตุ้มเลย
ตาพอลงมาที่หลังอ่ะ พี่เอ็มอ่ะ ลงมาที่หลังได้เลย เพิ่นจับรถไถเพิ่นเห็นปลา
เดี๋ยวมันต้องร้อยกิโลกิโลออกมาด้วยปลาเนี่ย ก็มาแบบ คือหมุนนี่ยัง
นี่เด้
ต้นแขนนี่ได้ลงเลยเพื่อน
โอ้ยเพิ่นมีซุ่มหมามื้อนี้เพิ่นจักเอาจักเอา คุณอ่านโอ้ พี่เอ็มก็ได้แล้ว น้องวลินก็ได้
จ้า
เอาเลยเอาเลย ได้บ่ได้ออกแล้วบ่เอ็ม
ได้บ่ล่ะ
ได้บ่ล่ะ
โอ้ยปลาหลุด
โอ้สวิงบนแน่นอนเลยเห็นไหม
เขาลังเลว่าเบียนบ่เป็นปลา
โอ้ยการสวิงอ่ะมันงงอ่ะ
ปลาออกแล้วด้วยนะ
เอาตัวนี้ไปเลย
ตัวนี้ตัวมันไง ไปทั้งคู่น้องพี่เอาใครสิได้สามอัน
ตัวนี้ค่ะ
เอาไปโอ้โหไหนอ่ะ
พอแล้วป่ะ
ไปนะไปนะ
มันยกให้มันยก
<laughs>
เห็นแล้วเจีย
โอ้เราได้แล้วเด้ฮัน บ่แม่นได้แล้วหรือ
เนี่ย ตัวใหญ่กัน
โอ้ตัวใหญ่อยู่พุ่นน่ะ
ตัวหลาย ที่ใดโอ้ย
นั่น
ตัวใหญ่อยู่
ตัวหลายเฮ็ดหยังไง
เออ
ตัวทำไมนะเตี้ย
ตัวนั้นน่ะใหญ่อะ
ตัวนั้นแม่เอ็มก็ใหญ่
ตัวนี้ก็ใหญ่เตี้ย
หยัง
มวนๆค่ะมวนๆโอ้ปลาหลายอยู่ถุงเป็นให้น้อยๆก็หลายอยู่ปลา
น้ำมัน
ว้าวได้แล้วค่ะ ได้ปลาค่อแล้ว
ไอ้ยันเจ้าอยากได้ปลาไม่ทานอยู่แล้วนะ
<laughs> โน้บ่มาตาได้ปลาค่อด้วยพุ่นน่ะ <laughs> ได้ปลาค่อใหญ่เลย
นี่ใหญ่กว่าหมู่
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ ให้นี่ค่ะได้แต่ผับปลาค่อ ส่วนมากที่เป็นปลาค่อ ได้กันทุกคนค่ะ มวนๆเอาปลาแล้วค่ะ น้องวรินก็ได้หลายทั้งซุ่มทั้งสวิงเพิ่นมื้อน่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่ง มื้อนี้ก็เป็นคลิปเอาปลาขี้คราดเนาะค่ะเป็นอีกมื้อนึงแต่ว่ามันก็ใกล้สิเบิดแล้วค่ะการช่วงฤดูการทำนาปี เพิ่นคาดนาเพิ่นก็บ่จากเจ้าเนาะค่ะที่เหลืออยู่เพราะว่าส่วนมากเพิ่นก็ หว่านกัน เบิ่งผลงานน้องวา เบิ่งผลงานน้องวาได้ พุ่นน่ะเอ้ยเอาปลาค่อน้อยอีกแล้วพุ่นน่ะโอ้หมูตาได้หลายพุ่นน่ะปลาค่อ
เอ้ตัวนึงงาม
โอ้น้องวาก็ได้หลายอยู่ของพ่อตาได้ตัวงามบ่
ใหญ่
ก่อนมีแต่ตัวงามๆเอาปิดของก่อนปิดของก่อนเดี๋ยว เอ็มได้พ่อแก้วแล้วค่ะพ่อแกงกับข้าวแล้วพี่เอ็มได้หลายเติบกลับบ้านแล้ว ว่าสิบ่ได้ก็ได้ตั้งแต่ปลาค่อมีแต่ตัวงาม เดี๋ยวเบิ่งของน้องวาลินค่ะเดี๋ยวเบิ่งของวาลินน่ะ
<laughs>
โอ้โห
มันซ้ำๆกันละ
เนาะแต่ตัวงาม
จ้ะ
งามงามงาม ปลาขี้คราดพอดีได้กันทุกคนแกงใส่น้ำไม่สมแซ่บๆนะ
จ้าแม่น
ให้น้อยๆเสี่ยวยาวๆค่ะมาลุ้นกันว่าสิได้ปลาหลายบ่เมื่อกี้น้องวลินก็ได้ปลาค่อไปแล้ว
หนึ่งตัว หนึ่งตัวแหลนหัวสักหัวคว่ำออกมา
โอ้ยปลาไหลวลิน
นะก็เห็น
วิ่งงู
ว้ายอันนี้ย่าน
<laughs> ปลาให้น้อยๆ
งูเป็นงูมาหาคนทำไม
หมอนึกว่าย้ายบ่ร้องสิลงไปเอาเมื่อกี้เนี่ย
พ่อคนละโต
พ่อคนละโต พ่อคนละโตพ่อคนละโต
คนละโตน่ะสิ เอาตัวไม่น่ะสิ
อ๋อ
โอ้เพิ่นแหม่เสียดายจับกล้องไว้น่ะ นี่อยู่ข้างๆนี่ นี่
เอาจับง่ายจ้ะ
นาน
ว่าไทยอุดรได้กินอยู่ ใส่ละข้องงา
ฮะ
งาได้อพี่น้อง
งาพังเตะ
งาไปใส่หนังปลาบ้อนทีนี้
เอ้า งาใส่ปลาหลายๆงาของเลยพัง
ยอด ของงามเป็นว่าเอามาใส่นี่
เออ
ถอดงาตัวนั้นมาใส่งาตัวนี้ก็ได้ กันว่าของนี้นะมัน
ปลาโอ้ยเนาะ เลือดตัวงามๆปลาเนี่ยปลาขี้คราด
ไปคาดนาเจ้าของดอก
ที่เป็นแต่ปลาค่อเนาะ
ปลาค่อหลาย
ปลาเข่งทั้งใต้ก็มีอยู่หักบ่ได้
ติ
โอ้โหอันนี้ ค่ะนี่เป็นผลงานเนาะค่ะที่ได้ในมื้อนี้เก็บปลาขี้คราดค่ะ ได้อยู่ค่ะ พร้อมกับได้กบค่ะ กบตัวหนึ่ง นี่ค่ะผลงานที่ได้ในมื้อนี้ปลาขี้คราด